สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผม HJM นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น test ดวงนะเป็นคอนเทนต์ที่ผมไม่ได้ทำนานแล้วเพราะว่าไม่ค่อยมี คนส่งแบบว่ามาให้ผมทำเว้นให้เพราะว่าหลายคนน่าจะแบบ เห็นดวงผมแล้วใช่ไหมนั่นแหละโคตรเกลือนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็น ID ของน้องต้นข้าวนะครับที่จะมาให้ผมทำเว้นให้ก็เหมือนแบบมาลอง test ดวงก่อนว่าเฮ้ยเขาแบบถ้าดวงผมดีเนี่ยก็ให้แบบเหมือนน้องยืมดวงไปนะแต่ถ้าแบบว่าดวงไม่ดีเนี่ยก็ นั่นแหละครับตามภาพนะส่วนถ้าอยากดูคลิปรีวิวทั้งหมดใน patch นะครับผมสรุปไปให้แล้วในคลิปที่แล้วนะครับอาจจะมีตกหล่นเล็กน้อยเรื่องของที่ผมตกหล่นน่ะก็จะเป็นของขายวันนี้นะครับแล้วก็จะเป็น part เนาะที่อัปเกรดเข้ามาใหม่คือได้ 4,800 เพชรนะครับในรอบนี้เนาะก็คือได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับทางด้าน premium pass นะ ก็สลับของทางด้าน โปรนะครับในเวนนี้ก็จะเป็นแพ็กการ์ดสุ่ม ซุปเปอร์ใช้500เพชรเรื่องของอัตราการสุ่มเดี๋ยวผมพาไปดูคร่าวๆก่อนแล้วกัน ที่เราตามหาเนี่ยก็คือจะเป็นคาถากับปีกครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบเปอร์เซ็นต์ตามนี้ถ้าได้ก็ดีนะครับ 0.3 0.03 0.030 อะไรเงี้ยนะฮะอ่ะผมมีงบทั้งหมดเนี่ยคือ 3,900 เอ้ย 39,000 มาดูกันว่าจะปิดหรือเปล่าคลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับเพื่อให้ <laughs> ผมได้ทำคลิปสุ่มแบบนี้ให้เพื่อนดูกันอีกก็เป็นกำลังใจให้ผมและก็ ID น้องต้นข้าวกันด้วยนะครับคลิปนี้ไป มาเลยหรือเปล่ายังครับ ก็แน่นอนครับเพชรไหลเร็วแน่นอนเพราะว่ามันเป็นแพ็คอุ้ยอุ้ย ปีกของโครนะฮะมาถึง2อัน เอาเรื่อง เราต้องตามหาแล้วมันออกยากว่ะเพื่อน หมวกเหรอ อะไรวะไอ้นี่ปะ คาถา คือมันไม่มีแพ็คแถมนอนเพื่อนเวันนี้คือแบบ ยากอะ ผมบอกเลยว่ายากมาก แล้วตอนนี้คือผมสุ่มช่วง เลทแบบ 4 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆ อุ๊ยได้คาถามาแล้ว1อันโอเคถ้าคาถาครบเนี่ยผมว่า อย่างอื่นนะก็น่าจะตามมาแบบง่ายๆนะ ยังไง ยังฮะ สุ่มไป อุ้ยยัง แล้วสุ่มไปอีก ปึ๊บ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  เออหือยัง ขอหน่อยได้ไหม ไหนๆก็ไหนๆละขอหน่อย คือแบบขอให้แบบ ปิดน้อยๆหน่อยวะเออเราโชว์แบบมือทองมันไงถ้าเราแบบ ไอดีเนี้ยสุ่มได้ของน้อยอ่ะ สุ่มแบบไม่ได้ของน้อย ปิดน้อยเนี่ยจะดีเพราะว่า ผมจะได้แบบมีกำลังใจไปสุ่มไอดีหลักได้ครับ ยังไง กาทาขอหน่อยขอหน่อยกาทา โอเคไม่มาเลย หลังจากแบบ มา2 ถึง 3 ชิ้นก็คือไม่มาอีกเลยนะฮะ ยากแล้วตอนนี้ เพชรยังเหลืออีก 30,000 นะครับเรามาได้แค่1/4นะตอนนี้ โหไปดูซิ ตอนนี้เราได้เสียงเรียกอีกามา1อันนะครับแล้วก็ได้ A บวกมา1ชิ้นนะผมอยากให้ A บวกคาถาครบก่อนเว้ยส่วนปีกอะผมคิดว่ามีโอกาสสุ่มได้เยอะกว่าไงเพราะมัน 2% ใช่ไหมล่ะไอ้นั่นมัน 1% อ่ะเพื่อน ก็ คือต้องบอกว่ามันใช้500เพชรด้วยแหละเหมือนเราแบบใช้เพชรเยอะขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เลยดูเปลืองกว่านะครับถึงแม้เปอร์เซ็นต์มันจะแบบ จับต้องได้ใช่ไหมเปอร์เซ็นต์มันแบบ 2.9 เยอะมากอะไรเงี้ย เฮ้ยมาแล้วว่ะโอเคปีกมาแล้วฮะเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว โอ้โหยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ ขอหน่อยได้ไหม เฮ้ย เกมจะแบบ โอเค เพชรมา2ชิ้นแล้วตอนนี้ ขอคาถาได้ปะตอนนี้เราลุ้นแค่คาถาครับถ้าเราแบบไม่ออกคาถาผมขอดีไหมอะไรนะเอสเลยอะ เราคาดหวังเยอะเกินไปหรือเปล่าวะเพื่อน โอ้โห ไม่มีเลย เอาล่ะ คือน้องแบบสายเก็บเพชรมานานนะ เราจะทำให้แบบ <chuckles> เกลือไม่ได้ คือคนที่แบบไม้ผมสุ่มเนี่ยต้องไว้ใจมากๆอะนั้นเพื่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่า เพื่อแบบเขาสุ่มแล้วดวงดีกว่าตัวเองสุ่มไง แล้วผมแบบเป็นดวงที่แบบเกลือผมเป็นคนที่สุ่มของเกลือมากๆนะแต่ก็ยังแบบ มีคนแบบให้สุ่ม เรื่อยๆนะ แบบว่าเหมือนแบบเพื่อนๆมอบคอนเทนต์ให้อะไรเงี้ยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ขอบคุณมากๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันคลิปนี้ ไม่ใช่ ID ผมไงมันเลยแบบเกรงๆหน่อยอะถ้าเป็น ID ผมอะผมไม่ค่อยซีเท่าไหร่หรอกปิดไม่ปิดอะ โอ้โห ผมว่า แปลกๆแล้วตอนนี้ นะฮะอ่ะ ได้มาถึง2ชิ้นแล้วตอนนี้ครับ ก็ขาด S เนี่ยประมาณเท่าไหร่อะ ขาด S อันเนี้ยประมาณ2ชิ้นนะครับขาด A บวก4ขาดอย่างละ4เพื่อนขอคาถามาอีกก่อนได้ไหมถ้าคาถามาอีกนะคือจะอุ่นใจมากเลยเพื่อนที่หลักเนี่ยผมว่ามันยากตรงคาถาเว้ย ไอขนนกอ่ะมันไม่ค่อยยากอะไรไงขนนกเปอร์เซ็นต์มันเยอะนะฮะ โอ้โหปีกนกใหม่ละ คาถาได้ไหม ขอละ ถ้าอีกสัก1ชิ้นเพื่อแบบอุ่นใจหน่อย คือเดี๋ยวผมจะเหลือเพชรไว้ประมาณ 5,000 นั้นเพื่อน เพราะว่าถ้ายังไม่ปิดในจำนวนเนี้ยเดี๋ยวเราจะเก็บไว้สุ่มไว้ดึงเดทนะครับ ผมก็น่าจะดึงเดทปลอบใจให้น้องไปถ้า ไม่ได้นี้นะ ยังไง เฮ้ยผมว่ามันแปลกๆละ ไอ้ขนนกน่ะ ใกล้ครบแล้วนะแต่คาถาคือยังไม่เห็นเลยเพื่อน ไอ้คาถามันยากจังอะ โอ้โห 1.5 เลยนะเว้ยผมว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้แย่นะเพื่อน 1.5 แต่ไม่มีเลย ยังไง test ดวงรอบนี้ โอ้โหครบแล้วครับ S นะคิดว่านะS แต่คาถาคือยังไม่เห็นเลย โอ้โห โอ้โห ผมว่าล็อก IP แล้วล่ะ จริงๆ ดวงโคตร มหาปลัย เกมแม่งล็อก IP ผมละ เฮ้ย คือบางคนน่ะ 40,000 ขาดแค่ใบเดียวนะ อันนี้คือ อะไร เกม เดี๋ยว โอ้โห ร้อนละอุอากาศมันร้อน โอ้โหเพื่อน โอ้โห คาถาไม่มีเลย เฮ้ยคาถาเดียวจริงดิ โอ้โห โอเค ผมว่าเราควรพักกันก่อนนะ โอ้โห คือตอนนี้เอสได้ครบแล้วเพื่อน ขาดอันนี้ครับ เวทมนต์ของโครอ่ะเพื่อน ไอ้ดึงนี่เท่าไหร่วะเดสใช้ 4,000 นะเราสุ่มได้อีก2แพ็คเพื่อน โอ้โหยากจังอะ เฮ้ยคาถาไม่มีจริงเหรอ โอ้โห ถามจริง มันมีฟิกแบบได้คาถาป่ะวะเพื่อน โหอะอีกแพ็คหนึ่ง โอ้โห คาถาออกอันเดียว นะฮะ 1.5 1.5 แทบไม่ออกเลยเพื่อน โอ้โหอันนี้แม่งเสียงเรียกของโคนี่คืออะไรวะ คือนี่ปะ คือ คาถาปะ อ๋อนี่มันเป็นอะไรอะ เวทมนต์ด้วยว่ะเสียงแรกคือนี่อีการเพื่อนโอ้โห คือตอนนี้เราครบแล้วนะครับแต่เหลือแค่นี้ ไม่ปิดอ่ะเพื่อนยากชิบหาย ไหนขอดูดิมันมีขายปะวะ ไม่มีขายด้วยเพื่อนมีแค่นี้ โหแพงมากถ้าจะเติมนี่ผมว่าหลายพันอะกว่าจะปิดอะไอดีต้นข้าวน่าจะเดี๋ยวผมรอไปดึงเดทให้น้องแล้วกันนะถ้าดึงได้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ก็น่าก่อนจะไปเนี่ยผมคิดว่าน้องน่าจะหาเพชรได้ประมาณนึงอะต้องมาดูว่าจะปิด เท่าไหร่นะ อันนี้นะครับก็เป็นโค้ดของน้องนะครับ เท่าไหร่นะ 86F95D ครับ ใครที่ยังไม่ใส่นะสามารถใส่ให้ได้นะเพื่อน จะได้แบบว่าให้น้องไปสุ่มต่อนะ ที่ยากจัดเลย ก็ ID ผมตอนเนี้ย คือผมว่ามันน่าจะไม่ปิดแล้วแหละนะครับ ถ้าผมสุ่มของน้องแล้วมันยังยับขนาดเนี้ย ID ผมมันน่าจะไม่รอด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากจริงๆนะ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายเพื่อนๆ คลิปนี้คือแบบ เฟลมากนะ เพราะว่าคืออย่างน้อยถ้าเสียงมาสัก3อันเนี่ยมันยังพอแบบได้ลุ้นเนี่ย อันเนี้ยเสียงไม่มาเลยเพื่อน ไม่ใช่เสียงนี่ต้องบอกว่าไอ้คาถาเพื่อนยากชิบหายเลย ใครที่แบบสุ่มไปแบบ 3-4 หมื่นแล้วแบบได้คาถามาใบเดียวเหมือนผมเนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายครับ